ย้ำหมายเก่าครับ อันนี้ก็มาครับ ชุดไบซันนะครับ รอกไบซัน สไปเดอร์ Z คันไบซัน K1 พัท 15-30 หม่องเก่าแล้วครับ มีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ลองจัดเบิ่งว่ามันจะงับให้เฮาบ่นะ รอบนี้ นะครับ เสียดายครับ ตอนถ่ายวิดีโอมันบ่กัด ตอนปิดกล้องไว้ กัดเสยครับ เบิ่งติ ตัวนี้ก็สิ 2 โล มาที่มีเวลาชั่วโมงกว่าๆ ครับ ฟ้าวมา เดี๋ยวสิบ่กัด อุ๊ย ก็พอได้ครับ มื้อนี้ ใหญ่กว่ามื้อก่อนอยู่ ได้ตัวเดียวครับ เพราะว่าเอาเหยื่อสดมามื้อนี้ครับ มากับคันเหยื่อสดครับ ลากมาสิฮอดฝั่งแล้วมันตัวสะบัด เหยื่อขาดตกน้ำครับ ได้ตัวเดียว สิเมือติครับป่านนี้ ไปก่อนครับ เริ่มค่ำแล้ว 5 โมงกว่า